วันนี้พวกเราพาผู้ชนมาเดินกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าจะระมองมากในปีนี้นั่นก็คือ o n น a ้าแจปี2025รถแฮตแบกยอดนิยมที่มีการพัฒนาใหม่แบบทันผ่นไม่ใช่แค่การปรับหน้าตาเล็กน้อยเท่านั้นแต่มีทางเทคโนโลยีใหม่ฟังชั้นที่ใช้าง,งานง่ายและการออกแบบที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัวเริ่องจากการออกแบบภายนอก h o น d ้าแจ z รุ่นนี้มาในสไตล์ที่ทันสมัยมากขึ้นด้วยเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวมีดีคความเงยทับแต่ก็ยังคงความเอกลักษณ์ของแจ Gracias. ในการกคควบุมแม้จะเข้าโค้งหรือเจอถนนที่ไม่เรียบก็ยังรู้สึกมั่นใจไม่เด้นไม่โยนจัดว่าเป็นรถเล็กที่ให้ฟีลลิ่งแบบรถใหญ่เลยทีเดียวพวงมาลัยไฟไฟ,ฟ้ามีการตอบสนองที่ไวน้ำนักกำลังดีขับในเมืองก็สบายหรือจะออกต่างจังหวัดก็ไม่เหนื่อยสำหรับใครที่ห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาผุ้นี้ยังคงขื้นชื่อในเรื่องความทนทานอะไหลหาง,ง่ายละราคาซต้องบำรุรงที่ไม่ต้งเกินไป นอกจากนี่ยังรองรับน้ำมันที่สุดได้เพื่อทำให้ค่าใช้จ่ายในการใช้งาน เส้นสายที่คมชัดไฟหน้าแบบเล็ที่ดีไซน์ใหม่ให้ความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์สปอร์ตกันชนที่ถูกปรับให้รับกับโครงสร้างรถทั้งหมดทาให้ดูแข็งแรงและีเมียมนอกจากนีย้ยังมีลอ้ออลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่เพื่อเสริมบุคลิกค,ความเป็นรถสมัยใหม่เส้นสายด้านข้างเน้นความผีวไหวให้รถดูหรูหราและพลังงานมากขึ้นส่วนด้านท้ายก็ปรับดีไซน์ไฟท้ายใหม่เป็นแบบเล็เต็มระบบที่ช่วยให้รถโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืนห้องโดยสารภายในได้รับการออกแบบให้กว้างขวาง ส่คุณภาพของทุก่วบอดนั่งรุ่งหนาแนที่ให้ความรู้สสบายคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจออด์บนอน่วยงาขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple ิลทั้งและ a n d r o i d ออโต้ท้องระบบทำงานด้วยเสียงที่มีคระบบเสียงรอบพิทานที่ให้คุณภาพส pub, então, ูงสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความบันเทิงระบบรับอากาศแบบแยกโตนที่ช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทางพ่วงมาลัยมัหติฟังชันที่สามารถควบคุมทุกการทำงานได้อย่างง่ายดายในด้านเทคโนโลยีการ ขี่ฮอนด้ได้ใส่ระบบขับเคลื่อนใหม่ที่เน็นความแรงและความประหยัดน,น้ำมันมากกว่าเดิมเรื่อโยนต์ถูกปรับปรุงให้รองรับการล่อยไอเสียน้อยลงตามมาตรฐานสากลพร้งยังมีตัวเลือกแบบไฮบริดที่เป็นมือกับกิ่งแวดล้อมระบบเกียร์ใหม่ที่